คนต่อไป เห็นเลขอะไร
ไม่ผมไม่เห็น
เฮ้ยจริงดิมึงไม่เห็นเลข10ตัวใหญ่ๆตรงนั้นเหรอวะ
หมายความว่าไงเลข10มึงพูดถึงอะไรนะ
เลข10สีแดงตัวใหญ่ๆตรงนั้นไงมึง
ไหนกูไม่เห็นอะไรเลย
แย่แล้วไอ้นายมึงเป็นตาบอดสี
ตากูเป็นไรนะ
หมอเสียใจด้วยนะนักเรียนดูเหมือนว่าเธอจะมีภาวะตาบอดสีแดงเกิดจากการที่เซลล์รับสีในดวงตาของเธอนั้นขาดไปนั่นทำให้เธอไม่สามารถที่จะเห็นเลข10ที่ลงสีแดงบนกระดานได้
ก็แค่สีแดงชีวิตนี้มองไม่เห็นแค่สีเดียวก็ไม่ได้ทำให้ลำบากขึ้นหรอก โค บู บู โอ้ไอ้กุยไอ้ฮอนช่วยด้วยเก้าอี้ลอยได้ บู
ไหนนายเก้าอี้ลอยได้ ไหนพวกมึงผีโจมตีบ้านเราอีกแล้วเหรอ อิวไอ้แบงค์มึงมาทำอะไรในห้องพวกกูเนี่ย
เดี๋ยวแล้วไอ้แบงค์เกี่ยวอะไรพวกมึงไม่เห็นเก้าอี้ลอยได้ตรงหน้ามึงเหรอ
โอ้ไอ้แบงค์ไอ้ทุเรศเอ้ยใส่กางเกงเถอะแบงค์มันน่าเกลียด
ฮะไหนไอ้แบงค์มันอยู่ตรงไหน นะ ก็ไม่เห็นมีแบงค์นี่พวกมึงแม่งเห็นภาพหลอน <laughs> ทฤษฎีกูได้ผลเพียงแค่กูทาตัวเองด้วยโทนสีที่คนตาบอดสีมองไม่เห็นกูก็จะกลายเป็นมนุษย์ล่องหน <laughs> โอ้อยู่ดีๆกระจกก็แตกพวกมึงเห็นหรือเปล่า
มึงโชคดีแล้วที่ไม่เห็น
เฮ้ยไอ้แว่น ส่งเงินมาให้หมดถ้ายังไม่อยากโดนปลากระทงลอยได้จิ้มตายโดยไม่รู้ตัว
จะเอาอะไรไปก็ได้แต่อย่าทำผมเลยครับคุณโป๊เปลือย
เฮ้ยเห็นกันด้วยเหรอ นี่ใช่กันทกิจหรือเปล่า
ครับกันตกิจครับ
ไหนใบรับรองแพทย์บอกตาบอดสีไง
ใช่ผมตาบอดสีแต่ผมตาบอดสีฟ้าครับ
โอ้แย่แล้วผิดสียกเลิกภารกิจยกเลิกภารกิจ
คุณครับคนตาบอดสีแค่มองเห็นสีเพี้ยนจากคนปกติเฉยๆพวกเราไม่ได้ตาบอดนะครับ คุณการมีปัญหาอะไรให้ผมช่วยไหมครับ มาได้ถูกเวลาเลยพี่ศักดิ์ช่วยเอาชายแก้ผ้าคนนี้ออกไปจากเคาน์เตอร์ผมที
ชายที่ไหนพี่เห็นน้องการพูดคนเดียวตรงหน้าเคาน์เตอร์พี่เลยมาถามน้องว่าน้องโอเคหรือเปล่า
ก็ผู้ชายตัวแดงตรงหน้าพี่ไงพี่ศักดิ์
หา พี่ไม่เห็นอะไรเลยการอย่าเล่นแบบนี้สิพี่กลัว
แดง
ยินดีที่ได้ทำธุรกิจ
ผีหลอกเงินลอยได้ หยุดอย่าขยับไอ้ตัวแดง แผนชั่วปล้นคนตาบอดสีของแกจบแล้ว ขอบคุณพระเจ้าตำรวจมาช่วยแล้ว แกโดนขังฝังลืมแน่ไอ้ชั่ว
ช้าก่อนคุณตำรวจ ถ้าก้าวเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว ไอ้สตางค์น้องชายผมที่อยู่บนที่สูง จะเป่าหัวคุณตำรวจให้กระจุยแบบไม่รู้ตัว
โอ้ sniper ทุกคนหลบเร็วมันจะยิงมาจากไหนก็ได้ คุณตำรวจ คุณตาบอดสีเขียวถูกไหม ใช่สีเขียวรู้ได้ไง